สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์สำหรับคลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลในเดือนมกราคม 2565 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ท่านใดก็ตามที่เพิ่งเข้ามาดูดวงในคลิปนี้เป็นครั้งที่หนึ่งขอกราบขอความกรุณาช่วยกดติดตามนะคะ ช่วยกดติดตามแล้วก็กดที่รูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ว่าอัปเดตอยู่ทุกวัน แล้วก็ท่านใดที่ต้องการดูดวง 12 นักกษัตริย์ในปีพ.ศ. 2565 กับดวง 12 ราศีในเดือนธันวาคม 2564 ก็สามารถเข้าดูได้ที่ใต้คลิปหรือไปดูที่หน้าช่องหลักแล้วก็ไปที่ playlist นะคะ ก็จะมีคลิปดูดวงเยอะแยะเลย มีทั้ง Pick a Card Pick a Deck Pick a Number คลิปเลือกไพ่ คลิปดูดวงหลายแบบหลายหัวข้อนะคะ แล้วก็มีcover เพลงนะคะให้ฟังกัน ท่านใดก็ตามที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณา add ไลน์มาเท่านั้นไม่ต้องโทรมา ท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวให้ add ไลน์มาเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องโทรมานะคะ ที่อยู่ไลน์ก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะไลน์ aetarot24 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 ใช้ภาษาอังกฤษตัวอักษรเล็กหมดค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะดูดวงกันด้วยไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่ทั้งหมด 15 ใบ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรก แวมไพร์ Wheel of Fortune นาลีปราบสิงโต Hermit หนึ่งเหรียญเป็นรูปผู้หญิงร้องไห้ จนน้ำตาไหลเป็นสายเลือด ที่ว่าคนไทยโบราณอ่ะเขาเปรียบเปยว่าร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดเพราะว่า ตาอักเสบ นั่นเอง ร้องไห้มากๆก็ตาบอดได้ อันนี้นะคะ Queen of Swords Justice Page of Swords Queen of Cups Knight of Wands Lover เจ็ดไม้ เจ็ดดาบ Tower ในส่วนของไพ่ออราเคิลนะคะ ก็ได้ไพ่ดีอยู่ค่ะ แล้วก็มีไพ่กงล้อมหาสมบัติขึ้นด้วย แล้วก็มีไพ่พญานาคขึ้น ได้เลื่อนขั้นในเนี้ยคือถูกหวยได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง อันเนี้ยโชคลาภเนี่ยมาจากแหล่งน้ำ ขายเหล้าขายเบียร์ขายเครื่องดื่มขายอาหารรวย งานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีประสบความสำเร็จดีมาก ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน ความรักไม่ค่อยสมหวังแต่มีเกณฑ์ถูกหวย มีดวงถูกหวยค่ะ มีดวงถูกหวย ความรักอาจจะไม่สมหวังแต่ว่ามีดวงถูกหวยแน่นอน ตัวคุณน่ะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกหมอดูพวกร่างทรงอ่ะ และมีดวงที่จะได้โชคลาภจากวัดที่อยู่ใกล้แม่น้ำ คุณกำลังสนใจที่จะศึกษาศาสตร์เกี่ยวกับเวทมนต์คาถาอาคม สนใจเกี่ยวกับร่างทรงองค์เทพ มีการไปบนบานศาลกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบนบานพญานาค มีดวงถูกหวย เป็นช่วงที่ดวงดี คุณอาจจะได้บวชในช่วงเดือน อาจจะไปบวชน่ะในช่วงเดือนตุลา เอ้ย ไปบวชคนราศีตุลน่ะจะได้ไปบวชในช่วงเดือนมกรานะคะ คุณจะสนใจในศาสตร์ลี้ลับ มีลางสังหรณ์ดี มีเกณฑ์จะได้ไปทำบุญที่วัด สนใจเกี่ยวกับการเรียนต่อ สนใจเกี่ยวกับเรื่องเร้นลับ สนใจเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนเรื่องเร้นลับ สนใจศาสตร์การดูดวง คุณเป็นคนฉลาดเก่งหมด มีความรู้ความสามารถรอบตัว แต่ว่าคิดมาก มีโรคเครียดเข้ามา จะได้เพื่อนใหม่ จะได้เพื่อนใหม่เป็นครูบาอาจารย์ หมอดู นักกฎหมาย คุณอาจจะได้ไปเรียนดูดวง ได้ไปเรียนดูดวง ได้เพื่อนใหม่ เป็นครูบาอาจารย์ หมอดู นักกฎหมาย พระ มีเกณฑ์ที่ว่าคุณน่ะ จะได้ของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะมีเพื่อนเอาของขลังเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้ คนรอบข้างมองว่าคุณเป็นคนนิสัยแปลกๆนะแต่ว่าเป็นคนที่ ฝันแม่นคาดการณ์ล่วงหน้าอะไรเนี่ยแม่นยำมาก คนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับทำอาหารเป็นพ่อครัวงานบริการงานโรงแรมค้าขายงานในผับงานในบาร์นักแสดงดีหาเงินเก่งคำพูดดีคำพูดเป็นเงินเป็นทองเจรจาอ่อนหวานคำพูดเป็นเงินเป็นทองเงินทองมีไม่ขาดสายหาง่ายใช้คล่อง ดวงชะตาของท่านในเดือนมกราคม มีคนอุปถัมภ์ ไม่ได้ลำบากอะไรเลยมีคนอุปถัมภ์ มีคนให้ความช่วยเหลือ แต่เหมือนคุณน่ะจะเป็นโรคไอเนี่ยซึมเศร้าเหงาเพราะรักอ่ะมีความทุกข์ในจิตใจความรักไม่สมหวังแต่ก็แปลกนะอาจจะได้คู่ต่างชาติก็ได้ถ้าได้แฟนต่างประเทศอ่ะดีมีดวงได้คู่ต่างชาติต่างภาษามีเกณฑ์ได้ไปเรียนต่อเมืองนอก เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะมีความทุกข์ในจิตใจอย่างมาก มีความผิดหวังในเรื่องความรัก อกหักผิดหวังในเรื่องความรักซึมเศร้าเหงาเพราะรักมีความทุกข์ในจิตใจเกิดปัญหาในงานที่ทำการงานมีอุปสรรคมีความยุ่งยากใจทะเลาะกับคนใกล้ชิด มีความโศกเศร้าและที่สำคัญมีเกณฑ์ได้ไปงานศพคนที่รู้จักด้วยนะช่วงเดือนมกราเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้ไปงานศพคนที่รู้จักความพยายามในอดีตจะส่งผลให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ ไพ่ชุดนี้มันบอกได้ชัดเลยว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รางวัลจากความสามารถของตัวเองและแน่นอนหากท่านเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีโอกาสที่จะสอบชิงทุนได้ มีโอกาสได้รางวัลได้ใบ อาจจะได้รางวัลอะไรสักอย่างมีเกณฑ์ถูกหวยมีเกณฑ์ได้รางวัลคุณจะได้รับข่าวดี หากนั่งนอนรอคำตอบอะไรเนี่ยจะสมหวังมีผู้ใหญ่อนุเคราะห์ สอบกพ.สอบเข้าข้าราชการสอบเข้าทหารตำรวจ มีเกณฑ์ได้รางวัลค่ะอาจจะได้รางวัลนาคาอวอร์ดรางวัลอะไรก็ตามอาจจะได้เหรียญ ได้รับสายสะพายได้รับเหรียญยกย่องเชิดชูเกียรติได้รับใบเกียรติคุณใบเกียรติบัตรได้รับรางวัลผลงานทางวิทยาศาสตร์ดีเด่นได้รับรางวัลเชิดชูความสามารถของตัวเอง เป็นช่วงที่หาเงินเก่งใช้เงินเก่ง หาเงินง่ายความรักไม่สมหวังในช่วงนี้แต่คุณจะมีข่าวดีเรื่องความก้าวหน้าถึงความรักของคุณจะไม่สมหวังในช่วงนี้นะแต่ว่าคุณจะมีเงินมีทองนะคะคำพูดเป็นเงินเป็นทองมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวทะเล เที่ยวเขื่อนอาจจะได้ไปเที่ยวทะเลได้ไปเที่ยวทะเลได้ไปเที่ยวเขื่อนได้ไปเที่ยวแม่น้ำไปล่องเรือทะเลไปกินอาหารทะเล ให้ทำบุญให้กับผีทำบุญให้กับผีบ้านผีเรือนดวงวิญญาณด้วยความรักอาจจะไม่สมหวังค่ะแต่ว่าคุณอาจจะได้เจอหมอดูร่างทรง เก่งๆจะได้เจอหมอดูเก่งได้เจอร่างทรงเก่งๆบูชาพญานาคนะคะจะมีโชคลาภ ไพ่ใบนี้ก็คือว่ามีเกณฑ์ได้รางวัลมีเกณฑ์ถูกหวยมีเกณฑ์ได้รางวัลได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนแต่ปัญหาทางกฎหมายอ่ะมันจะมีเข้ามาเกี่ยวกับมรดกที่ดินในบางท่านนะอาจจะได้มรดกแบบฟุกๆจากไพ่พลังงานของไพ่ชุดนี้มันก็สะท้อนนะว่าคุณน่ะมีเกณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องมรดกเรื่องคดีเข้ามาเหมือนกันมีเกณฑ์ถูกหวยสิ่งที่รอคอย จะสมหวังท่านที่ต้องการจะมีลูก จะได้ลูก ท่านที่อยากมีลูกจะได้ลูกรอมานานท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนราศีสิงห์ราศีเมษราศีธนูราศีกัน เมษสิงห์ธนูกันมีดวงถูกหวยมีดวงได้รางวัลท่านจะมีศัตรูเป็นผู้หญิงที่ เหมือนจะมีศัตรูเป็นผู้หญิงที่ทำอาชีพเกี่ยวกับพวก หมอ เภสัช ซึ่งศัตรูของท่านคนนี้ทำให้ท่านเนี่ยร้องไห้เป็นสายเลือดในด้านความรักเนี่ยจะพบรักกับคนอายุน้อยกว่าหลายปีมีเกณฑ์จะได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ ท่านจะมีศัตรูเป็นสาวแก่แม่ม่ายทะเลาะกับผู้หญิงที่อายุมากกว่ามีเกณฑ์ซื้อคอนโด มีดวงที่จะเสียเงินซื้อบ้านซื้อคอนโดท่านสามารถ คล้ายๆกับว่าท่านจะได้ของขลังดีๆบางอย่างมาแล้วท่านก็สามารถเอาชนะศัตรูได้ศัตรูจะพ่ายแพ้นะคะการงานของท่านเนี่ยก็จะดีขึ้นในภายหลังส่วนไพ่ใบนี้ก็คือท่านน่ะจะไปชอบคนที่ว่า อาจจะมีสามีอยู่แล้วไปชอบผู้หญิงที่มีผัวอยู่แล้วไปชอบผู้ชายที่เขามีคู่อยู่แล้วอ่ะมันเป็นไปได้สูง นะคะแล้วก็ไพ่มันบอกด้วยว่ามันเป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะมีศัตรูนะ เนี่ยมันมีคนอิจฉาริษยามีศัตรูเนี่ยมีศัตรูมีคนอิจฉาริษยาตัวท่านเองอ่ะอาจจะต้องระมัดระวังให้มากเนื่องจากการที่มีศัตรูในช่วงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี ในเดือน มกรานี้คุณจะมีปัญหาทางหัวใจ รักพี่เสียดายน้องจับปลาสองมือ รักทั้งคู่รักผู้หญิงพร้อมกันสองคนรักผู้ชายพร้อมกันสองคนรักทั้งพี่ทั้งน้องรักพี่เสียดายน้อง หาเงินเก่ง การงานดีมีโชคลาภแต่ความรักเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้บางครั้งก็ล่องลอยอยู่ในความฝันมากกว่า อยู่บนโลกความเป็นจริงบางครั้งก็เป็นลักษณะคิดไปเองมโนไปเองมโน วาดวิมานในอากาศ ความรักไม่แน่นอนมีอารมณ์แปรปรวนในเรื่องความรักมีเกณฑ์ที่ว่าคุณน่ะจะได้เจอญาติที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วจะได้นัดเจอญาติที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วมีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยว ได้ไปเที่ยวต่างชาติได้ไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติคุณจะได้คุยกับคนแปลกหน้า การงานก้าวหน้าดีอาจจะมีการเจ็บป่วยชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความสุขมากขึ้นสาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายมีเกณฑ์พบคู่ต่างชาติในด้านสุขภาพเนี่ยจะมีปัญหาทางด้านโรคเครียดโรคซึมเศร้า น้ำตาร่วงร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดนะคะ เป็นโรคซึมเศร้าค่ะร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดจะป่วยเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้าได้แต่มีดวงจะได้พบคู่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไม่ควรตั้งเป้ากับชีวิตไว้มากจนสูงไปอาจจะทำให้ผิดหวังได้คนที่เปิดร้านขายอาหาร ถือว่าดีงานเกี่ยวกับขายของสวยงามขายอาหารขายเครื่องดื่มขายอาหารขายของในห้างพ่อค้าแม่ค้า ถือว่าดี จะมีคนต่างเพศนะมารักชอบคุณเยอะในเดือนมกราเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเสน่ห์แรงมากมีคนต่างชาติต่างภาษามารักมาชอบคุณนะเยอะมีเกณฑ์ได้เจอของสวยงามถูกอกถูกใจซื้อเสื้อผ้าใช้เงินซื้อเสื้อใช้เงินซื้อเฟอร์นิเจอร์คุณจะเสียเงินซื้อเสื้อผ้าซื้อเฟอร์นิเจอร์เสียเงินทำบ้านเสียเงินตกแต่งบ้านเสียเงินซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ซื้อเตียงใหม่มีโชคลาภเข้ามา จะมีการเดินทางไปทะเลไปแหล่งน้ำได้เห็นแม่น้ำกว้างใหญ่ได้เห็นทะเลเป็นช่วงที่คุณน่ะจะได้ท่องเที่ยวจะมีคนมาจีบ การงานก้าวหน้าดีให้ระวังอ่ะเป็นโรคสะเทือนใจ จะเป็นช่วงที่มีศัตรูมีคนพูดจาดูถูกเพราะความอิจฉาริษยาทำให้ท่านได้รับความสะเทือนใจและเสียน้ำตาเป็นช่วงที่ท่านเนี่ยอารมณ์อ่อนไหวค่ะเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างจะอารมณ์อ่อนไหวใครพูดนิดพูดหน่อยก็มีความสะเทือนใจนะคะแต่ใบนี้ก็จะเกี่ยวกับมีของขลังคุ้มครองนะคะหรืออาจจะไปสักยันต์ก็ได้ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลเนี่ยในเดือนมกราเนี่ยท่านก็มีดวงอาจจะไปหาอาจารย์สักยันต์ไปสักยันต์ไปวัดแล้วก็ได้ของขลังดีๆมาบูชาค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ